โอ้โห น้ำมาแต่ไส คือหลายแท้ ดีที่นาที่ได้ดำเนาะครับ พู้นแม่นเบิดเลยครับพู้น เป็นแดงๆ ทางพู้นนะครับ พู้นฮอดพู้นครับ พู้นครับ มันฮอยน้ำลวดเลยครับ ฮอยน้ำท่วม ฮอดพู้นครับ ไปเบิ่งกันท่วมกล้าบ่ บ่ได้มา 2 มื้อแล้วครับ มื้อนี้ก็สิค่ำแล้ว ก็เลยออกมาครับ พอดีฝนมันก็เซาพอดี โอ้ยครับ น้ำก็สิล้นหนทางแล้วครับ สงสัยเมื่อวานสิล้นครับ เพราะว่าเบิ่งลักษณะหม่องอันหนทางแล้วมันอัน เป็นคือน้ำมันล้นออกมานะครับ น่าจะแม่นช่วงเมื่อคืนนี่ครับ มันออกมาครับ ตอนนี้มันก็ลดไปหลายนะครับ มื้อนั้นก็มาตัดหญ้าไว้ก็แสดงว่าจุดนี้บ่ออกนะครับ ก็สิมีจุดทางที่ย่างมาเนี่ยครับ น้ำมันต่ำ น้ำมันก็สิออกมานี่ครับ เมื่อกี้ก็ถ่ายหม่องฝายเบิ่ง มันก็ท่อๆ กันหมดแล้วครับ กับหม่องฝาย เบิ่งน้ำมันออกท่อเด้อครับ นะครับ เป็นตาย้านเลยครับ แม่นมันมีไม้อัดท่อบ่ มันก็เลย น้ำก็เลยขึ้นสูงครับ พู้นครับ มวลน้ำหลายครับ ฝนก็ตกบ่เซาจักเทื่อ เดี๋ยวก็ตกมา เดี๋ยวก็ตกมาครับ เมื่อวานนี้ก็บ่ปานใด มื้อก่อนนี่คักครับ เบิดมื้อ มื้อนี้ก็ตั้งแต่มื้อคืนนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 4 โมงแลงแล้วครับ ก็เพิ่งหัวก็หยุด แล้วก็ทรงสิมีแดดแย้มๆ ออกมาจักหน่อยนะครับ พู้นแหล้วครับ น้ำรวดไปพู้นแล้ว ดีที่น้ำบ่ท่วมกล้าครับ ได้เปล่งน้ำออกไปอยู่ ได้เปิดน้ำถิ่มไว้อยู่ เฮ็ดให้มันล้นทางไว้พอดีครับ คันน้ำมันไหลเข้าฝั่งเถียงนาได้นี่ มันล้นมาได้นี่ ก็สิท่วมแล้วครับ นี่ก็เบิ่งระดับน้ำในห้วยก็เป็น